สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุดถึงทางตัน มีคนนั่งไม่ติดแน่ ชวนลุยเอง ยกหูคุย 4 อดีตนายก อานันต์บิ๊กจิ๋ว มาร์ค สมชาย ร่วมหาทางออกประเทศ อดีตนายก พร้อมหนุน โดยเมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน ปี 2563 ที่รัฐสภานายชวนหลีกภัย ประธานรัฐสภาได้เชิญนายพรเพชร วิชิตชลชัย ประธานวุฒิสภา นายสุชาติตันเจริญ รองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่ 1 นายสุภชัยโพสุ รองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่ 2 รวมทั้งนายวิรัต รัตนเศรษฐ์ สส.บัญชีรายชื่อ พรรคพลังประชารัฐ ในฐานะประธานกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาล หรือวิปรัฐบาล นายสุทินคลังแสง สส.มหาสารคาม พรรคเพื่อไทย ในฐานะประธานกรรมการประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้าน หรือวิปฝ่ายค้าน เพื่อหารือถึงรูปแบบ โครงสร้าง กรรมการปรองดองสมานฉันท์ที่สถาบันพระปกเกล้า โดยนำเสนอ2แนวทาง ทั้งนี้ภายหลังการประชุมนายชวนกล่าวว่าได้รับคำชี้แจงจากนายสุทินว่าฝ่ายค้านไม่ถึงขนาดที่จะไม่เข้าร่วมในโครงสร้างคณะกรรมการสมานฉันท์ แต่ขอรอดูแนวทางรูปแบบคณะกรรมการก่อน ถือว่าไม่ปฏิเสธการเข้าร่วม ทั้งนี้ที่ประชุมยังไม่ได้หารือว่าจะใช้รูปแบบคณะกรรมการสมานฉันท์ในรูปแบบใด หลังจากนี้จะนำความเห็นที่ได้หารือกัน เพื่อส่งให้เลขาธิการสถาบันพระปกเกล้ารับทราบอีกครั้ง เมื่อถามว่ามีข้อเสนอให้นายชวนเป็นประธานคณะกรรมการสมานฉันท์นายชวนกล่าวว่าไม่เหมาะตนควรรับภาระการประสานเพื่อให้ทุกฝ่ายมาทำงานร่วมกัน แต่กรณีใดที่ตนทำแล้วเป็นประโยชน์ก็ยินดีทำ เมื่อถามว่ามีข่าวว่าเชิญอดีตนายกรัฐมนตรีมาร่วมวงสมานฉันท์นายชวนกล่าวยอมรับว่าได้ติดต่อทางโทรศัพท์ไปยังอดีตนายกรัฐมนตรีทั้ง4คนประกอบด้วย นายอานันท์ปันยารชุน พลเอกชวลิตยงใจยุทธ นายพิสิทธิ์เวชชาชีวะ และนายสมชัยวงศ์สวัสดิ์ ซึ่งนายอานันท์ พลเอกชวลิต และนายพิสิทธิ์ยินดี และพร้อมที่จะสนับสนุนให้ความร่วมมือ แต่ตนจะขอไปพบเป็นการส่วนตัวอีกครั้งหนึ่ง ส่วนทางด้านนายสมชายยังติดต่อไม่ได้เนื่องจากอยู่ระหว่างการตรวจสุขภาพ ขอให้รอสักระยะ อย่างไรก็ตามเรื่องนี้เป็นเรื่องยาวในอนาคต แต่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเป็นอีกเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องการชุมนุมเป็นอีกประเด็น ต้องดูพิเศษต่างหาก โดยนอกจากนี้พลันที่ปรากฏข้อเสนอให้ส่งเทียบเชิญ 1 อดีตนายกรัฐมนตรี 1 อดีตประธานรัฐสภา ให้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในคณะกรรมการสมานฉันท์ก็ต้องเอามือทาบอก ด้วยความวิตก คำถามตามมาอย่างมากมาย ไม่ว่าจะต่ออดีตนายกรัฐมนตรีไม่ว่าจะต่ออดีตประธานรัฐสภา เพราะคำว่าอดีตนายกรัฐมนตรีไม่ได้ครอบคลุมไปยังที่ยังมีชีวิตอยู่เท่านั้น หากที่สำคัญและแหลมคมเป็นอย่างมากก็คือ มีทั้งที่พำนักอยู่ในประเทศและต่างประเทศ ภาพของคุณทักษิณชินวัตร ภาพของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร ก็ลอยเด่นขึ้นมาโดยอัตโนมัติ ยิ่งกว่านั้นยิ่งมองไปยังรายละเอียดของคณะกรรมการสมานฉันท์ตามข้อเสนอจากสถาบันพระปกเกล้าก็ยิ่งเด่นชัดว่าอะไรคือปัญหาอันเป็นรากฐานแห่งการเกิดขึ้นของคณะกรรมการ ภาพของนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันก็ลอยเด่นขึ้นมา พร้อมกับภาพของคุณทักษิณชินวัตร ภาพของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร และรวมถึงนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ แม้จะมีความเชื่อตามบทสรุปของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพที่ว่าสังคมสยามเป็นสังคมแห่งการประสานประโยชน์ สังคมแห่งการผสมกลมกลืน แต่ก็ยากยิ่งจะคาดหวังต่อกระบวนการอันมาจากคณะกรรมการสมานฉันท์ได้อย่างง่ายๆ ต้องยอมรับว่าข้อเสนอซึ่งมาจากพรรคประชาธิปัตย์และได้รับการผลักดันอย่างเต็มกำลังจากประธานรัฐสภาเป็นความตั้งใจดี แต่ปมที่ทุกฝ่ายจะต้องยอมรับร่วมกันก็เป็นดังที่นายอานันท์ปันยารชุนจะประมวลมาล่าสุดว่าปัญหาตลอด 6-7 ปีที่ผ่านมานั้นใครจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบ ขณะเดียวกันก็มีความจำเป็นต้องย้อนกลับไปทบทวนถึงในห้วงก่อนรัฐประหารเดือนกันยายน ปี 2549 ในห้วงก่อนรัฐประหารเดือนพฤษภาคม ปี 2557 ที่เคยประกาศว่าจะมาสร้างความปรองดองยุติปัญหาและความขัดแย้งนั้นกระทำได้ผลมากน้อยเพียงใด หลังการประชุมรัฐสภาสมัยวิสามัญเมื่อวันที่ 26 ถึง 27 ตุลาคมก็ต้องยอมรับว่าภาพของคณะกรรมการสมานฉันท์ได้สร้างความหวังหนึ่งให้เกิดขึ้นในสังคมไทย แต่ความหวังนี้จะปรากฏเป็นจริงได้มากน้อยเพียงใด นั่นขึ้นอยู่กับว่าภายในคณะกรรมการสมานฉันท์จะยอมรับต่อความเป็นจริงอันเกิดขึ้นและดำรงอยู่ด้วยความซื่อสัตย์หรือไม่ ถึงเวลาเอาคืน ชวนเดินเกมรุกฆาต บิ๊กตู่เข้าตาจน แพร่มออกมาแล้วเสมือนเป็นพิมพ์เขียวของสภาสำหรับรูปแบบคณะกรรมการสมานฉันท์เพื่อหาทางออกของประเทศ จะว่าไปแล้วที่ให้สถาบันพระปกเกล้าเป็นเจ้าของเป็นคนคิดออกรูปแบบของคณะกรรมการก็ไม่ผิด แต่อย่าลืมว่าชวนหลีกภัยประธานสภาเป็นนายกสภาสถาบันพระปกเกล้าโดยตำแหน่ง ในฐานะประธานสภาย่อมต้องมีไอเดียโยนให้สถาบันพระปกเกล้าไปคิดหรือไปปฏิบัติ พอนักข่าวถามว่านายชวนจะเป็นประธานกรรมการสมานฉันท์เองหรือไม่ ก็ตอบแบบไม่เต็มเสียง เหมือนอยากจะเป็นเอง แต่ก็โยนไปให้อดีตนายกและอดีตประธานสภาช่วยกันคิด ว่าถึงรูปแบบที่น่าจะได้รับการยอมรับมากที่สุด คือเชิญทุกฝ่ายเข้ามาร่วม ทั้งสส สว รัฐบาลฝ่ายค้าน นักวิชาการ NGO ตัวแทนม็อบ และยังเชิญอดีตนายกและอดีตประธานรัฐสภา ประธานสภามาร่วมด้วย หากมองแต่รูปแบบก็หลากหลายดี แต่หากมองลึกไปถึงตัวบุคคลอาทิ อดีตนายก3คนที่นายชวนพูดถึงน่าจะเป็นนายอานันท์ปันยารชุน นายพิสิทธิ์เวชชาชีวะ พลเอกชวลิต ยงใจยุทธ แต่ก็ยังมีนายสมชายวงศ์สวัสดิ์อีกคน ส่วนอดีตประธานสภาประกอบไปด้วย นายวันมูฮัมหมัดนอมะทา นายนิคม วยรัตน์พานิช นายสุชนชาลีเครือ นายอาทิตย์อุไรรัตน์ นายอุทัยพิมพ์ใจชน เมื่อดูตัวบุคคลจะเห็นว่าอดีตนายกอย่างนายอานันท์และนายพิสิทธิ์รวมถึงนายสมชายนั้นมีความคิดเห็นอยู่ตรงข้ามพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่แล้ว ทั้งนายพิสิทธิ์ประกาศไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี เพราะเป็นการสืบทอดอำนาจ ทั้งนายอานันท์ออกมาเห็นด้วยกับข้อเรียกร้องของคณะราษฎร คือแก้รัฐธรรมนูญ ส่วนเรื่องนายกลาออกยังแบ่งรับแบ่งสู้ ส่วนนายสมชายสายทักษิณนั้นไม่ต้องพูดถึงขณะที่อดีตประธานสภาก็อยู่ฝ่ายตรงข้ามพลเอกประยุทธ์ไม่ว่าจะเป็นนายวันมูฮัมหมัดนอมะทา หัวหน้าพรรคประชาชาติที่ออกมาไล่พลเอกประยุทธ์ทั้งในสภาและนอกสภา นายนิคมนายสุชนก็ใส่ทักษิณมีเพียงนายอาทิตย์และนายอุทัยที่ยังสงวนท่าทีก่อนหน้านี้มีการนัดหารือกันในกลุ่มอดีตประธานสภาเพื่อหาทางออกประเทศมาแล้ว แต่นายอาทิตย์และนายอุทัยไม่ไปร่วม เพราะเสมือนว่าต้องการยืมชื่อเสียงของสองคนไปรับใช้ทักษิณ นี่หากตัวบุคคลเป็นดังนี้คณะกรรมการสมานฉันท์ชุดใหม่ แนวคิดและมุมคิดในการหาทางออกประเทศจะเป็นไปในทิศทางเดียวกับม็อบ เช่นนี้เท่ากับว่านายชวน ในฐานะประธานสภาที่ปรึกษาพรรคประชาธิปัตย์เป็นคนคุมเกมการเมืองในครั้งนี้ หากการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้น ก็เกิดขึ้นด้วยแผนของพรรคประชาธิปัตย์ งานนี้เป็นการรุกฆาตเอาคืนพลเอกประยุทธ์ ยิ่งกว่าปิดประตูตีแมว อาจทำให้พลเอกประยุทธ์เข้าตาจนได้ โดยสำหรับความคืบหน้าของการตั้งคณะกรรมการสมานฉันท์เพื่อหาทางออกให้กับประเทศ หลังจากที่นายชวนหลีกภัย ประธานรัฐสภาส่งหนังสือถึงสถาบันพระปกเกล้าเพื่อพิจารณาถึงรูปแบบของคณะกรรมการชุดดังกล่าว โดยรายงานข่าวแจ้งว่าเบื้องต้นมี 2-3 รูปแบบ รูปแบบในโครงสร้างที่ 1 คือ ไม่มีสสและสว ร่วมในคณะกรรมการสมานฉันท์ รูปแบบที่ 2 คือ มีสส สว และสัดส่วนคนนอกอย่างละครึ่งในคณะกรรมการสมานฉันท์ และรูปแบบที่ 3 คือ ไม่มีบุคคลภายนอกร่วมในคณะกรรมการสมานฉันท์เลย ทั้งนี้ผลเหตุที่ต้องมีโครงสร้างรูปแบบที่ 3 นั้นเนื่องจากสสฝ่ายรัฐบาลเห็นตรงกันว่าหากมีบุคคลใดเสนอให้คณะกรรมการสมานฉันท์เริ่มต้นด้วยการหารือในประเด็นปฏิรูปสถาบัน จะไม่มีการหารือใดๆต่อทันทีแต่หากหยิบยกเรื่องการเมืองที่มีปัญหาอยู่เช่นการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรืออะไรที่เกี่ยวข้องก็สามารถดำเนินการต่อไปได้ขณะที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไม่ได้มีดำริหรือแนวทางอะไรในเรื่องของคณะกรรมการ สมานฉันท์เพราะต้องการปล่อยให้ดำเนินการโดยอิสระ โดยนายประเสริฐจันทร์รวงทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยกล่าวถึงกรณีการเข้าร่วมคณะกรรมการสมานฉันท์ว่าถ้ารัฐบาลจะเป็นเจ้าภาพคงเป็นเรื่องยากที่จะเกิดขึ้นเพราะจาก7ฝ่ายจะมีเพียง2ฝ่ายคือฝ่ายค้านกับฝ่ายนักศึกษาเท่านั้นแต่ตอนนี้เห็นว่านายชวนและสถาบันพระปกเกล้ากำลังดูโครงสร้างของคณะกรรมการชุดดังกล่าวซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นพรรคเพื่อไทยจะขอดูหน้าตาโครงสร้างของคณะกรรมการที่จะเกิดขึ้นก่อนว่าเป็นอย่างไร จึงจะพิจารณาว่าจะเข้าร่วมหรือไม่เพราะความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในวันนี้คู่ขัดแย้งคือนายกรัฐมนตรีกับผู้ชุมนุม ดังนั้นการจะมาคุยกันโดยการมีคณะกรรมการเป็นเรื่องยากที่จะแก้ปัญหาได้ซึ่งนายกเองก็ทราบปัญหาเรื่องนี้เนื่องจากข้อเรียกร้องของผู้ชุมนุมก็ชัดเจน ส่วนการแก้ไขรัฐธรรมนูญยังคงมีร่างของภาคประชาชนรออยู่ซึ่งตนคิดว่าเราควรรอเอาร่างของภาคประชาชนนี้เข้ามาพิจารณาพร้อมกันจะเป็นประโยชน์มากกว่า ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ มติชนและคมชัดลึกขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดี